สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำของหวานกันค่ะ วันนี้นะคะเราไปได้ฟักทองลูกใหญ่มามากๆเลย แล้วก็คิดว่าจะทำเมนูอะไรดีนะคะ จะทำเป็นขนมปังเนี่ยก็เคยทำให้เพื่อนๆดูแล้ว จะเอามาทำเป็นไข่นกกระทาก็เคยทำอีกแล้วอีกนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าทำเป็นเมนูง่ายๆดีกว่านั่นก็คือฟักทองเชื่อมนั่นเองค่ะ วัตถุดิบสำหรับฟักทองเชื่อมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฟักทองเราใช้ทั้งหมด 750 กรัมค่ะ น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลอ้อยไม่ขัดสีเลยนะคะ 400 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าสะอาด 600 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของหน้ากะทิหรือว่ากะทิที่เอาไว้ราดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหัวกะทิ 150 มิลลิลิตรค่ะ แป้งอเนกประสงค์ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นฟักทองออกมาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าลูกใหญ่มากๆเลย ลูกนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 2 กิโลกว่าๆได้นะคะ เราก็เลยจะต้องแบ่งเขาออกมาค่ะ เราใช้ไม่หมดอย่างแน่นอนเลย เราจะแบ่งเขาออกมาเป็นชิ้นประมาณขนาดพอดีพอดีนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำฟักทองเชื่อมที่เชื่อมไปทั้งเปลือกเลยนะคะ เราจะไม่ปอกเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าเราไปศึกษามาแล้วเราก็ได้รู้ว่าเปลือกฟักทองเนี่ยเขามีประโยชน์นะคะ เขามีฤทธิ์ทางยามากมายเลย ถ้าหากเรารับประทานฟักทองทั้งเปลือกเนี่ยจะสามารถกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในร่างกายนะคะ ซึ่งอินซูลินเนี่ยจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดเบาหวานความดันโลหิต บำรุงตับบำรุงไตนะคะ แล้วก็มีบำรุงอื่นๆอีกมากมายเลย เพื่อนๆสามารถไปหาอ่านได้นะ อันนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆที่เรานำมาบอกกันค่ะ เมื่อเราหั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาขูดไส้เขาออกค่ะ ขูดเอาเมล็ดเอาไส้ออกให้หมดเลยนะ ส่วนที่เป็นเละๆเมือกๆเนี่ยให้เราขูดออกให้หมดเลยค่ะ ขูดจนเขาสะอาดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราขูดฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำเขามาหั่นเป็นชิ้นกันค่ะ เพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นแบบไหนก็ได้ อันนี้เอาตามที่สะดวกเลยนะคะ แต่ก็แนะนำว่าอย่าหั่นให้เล็กจนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเล็กมากไปเนี่ย ต่อให้เรามีเทคนิคดีแค่ไหนเนี่ย ตัวฟักทองก็อาจจะยุ่ยได้นะคะ อาจจะทำออกมาแล้วเป็นชิ้นที่ไม่สวยงามนะ ตอนนี้เราก็หั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเจ้าฟักทองพวกนี้นะคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ โดยที่เราจะเชื่อมฟักทองทั้งเปลือกนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล้างเปลือกฟักทองให้สะอาดอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ใครมีแปรงเล็กๆสำหรับ ทำอาหารเนี่ยก็เอามาขูดเปลือกมันได้นะคะ แบบเอามาขัดเปลือกเบาๆได้ ก็จะทำให้ฟักทองของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องล้างให้สะอาดดีเท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าเรารับประทานทั้งเปลือกนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำให้เขาพอแห้งนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะนำเจ้าตัวฟักทองเนี่ยมาแช่ในน้ำปูนใสกันค่ะ น้ำปูนใสเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเคล็ดลับทำให้ฟักทองเชื่อมของเราเนี่ยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วก็ไม่เละลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ ให้เรานำตัวฟักทองที่หั่นเรียบร้อยล้างสะอาดดีแล้วเนี่ยไปแช่ในน้ำปูนใสค่ะ โดยเราจะแช่ทิ้งไว้อย่างต่ำประมาณ 30 นาทีนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็แช่เป็นชั่วโมงไปเลยก็ได้ค่ะ เราจะแช่ฟักทองในน้ำปูนใส แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราแช่ไปทั้งหมด 30 นาที เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลามากนักนะคะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำเจ้าฟักทองที่แช่อยู่ในน้ำปูนใสเนี่ยไปล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้างจนกว่ากลิ่นปูนเนี่ยจะหมดไปนะคะ เมื่อเราล้างสะอาดดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำรอเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะมาเริ่มทำน้ำเชื่อมกันเลย โดยเราจะตั้งน้ำนะคะ น้ำเนี่ย 600 มิลลิลิตร แล้วก็ตั้งไฟด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ บางสูตรบางคนเขาก็จะใช้น้ำตาลกับน้ำเนี่ยเป็น ปริมาณเท่าๆกันเลยนะคะ อย่างน้ำ 500 มิลลิลิตร เราก็จะใส่น้ำตาลทราย 500 กรัม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหวานบาดเกินไปหน่อยนะคะ เราก็เลยลดปริมาณน้ำกับเราก็เลยลดปริมาณน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าใครจะทำในอัตราส่วนที่เป็น 1 ต่อ 1 เท่ากันเลยก็ได้นะคะ อันนั้นก็แล้วแต่สะดวกค่ะ พอ น้ำเชื่อมน้ำตาลที่อยู่ในน้ำเชื่อมเนี่ยละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ โดยเราจะยังใช้ไฟปานกลางอยู่นะคะ พอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดแบบนี้เนี่ย เดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะลดไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็เชื่อมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เวลาเชื่อมประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ต้องคอยสังเกตด้วยว่าฟักทองส่วนที่เขาลอยขึ้นมาเนี่ยไม่ได้จมลงไปในน้ำเชื่อมเนี่ย ให้เราตักเอาน้ำเชื่อมเนี่ยราดเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ไม่เงาสวยนะคะ ไม่สุกพร้อมเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราก็เชื่อมมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยว่าฟักทองของเราเนี่ยไม่เละไม่ยุ่ยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเรานำฟักทองของเราไปแช่น้ำปูนใสค่ะ เมื่อเราเชื่อมจนได้ที่แล้วเนี่ยฟักทองใสดีเรียบร้อยสุกทั้งชิ้นเราก็ พักเขาเอาไว้ก่อนค่ะ ปิดไฟแล้วก็ พักเขาเอาไว้ได้เลยนะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำกะทิราดกันค่ะ กะทิราดเนี่ยก็ทำง่ายๆเลยนะคะ ใครจะไม่ใส่แป้งก็ได้แค่เอากะทิไปคนให้เขาร้อนนิดหน่อยใส่กับ เกลือเป็นการตัดรสชาติฟักทองเชื่อมนะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราอยากให้เขามีความข้นขึ้นมานิดนึง ให้เขามีความเกาะตัวฟักทองมากขึ้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โดยการ ที่เราจะ ใส่แป้งลงไปในกะทิเนี่ย ถ้าเราใส่ลงไปรวดเดียวเลยเนี่ย เขาอาจจะคนได้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะค่อยๆเอาน้ำกะทิเนี่ยผสมกับตัวแป้งนะคะ ทีละนิดทีละนิด แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วถึงค่อยเททั้งหมดเนี่ยผสมรวมกันค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ทั้งกะทิที่ผสมแป้งแล้วก็กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะ และจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนให้ตัวกะทิเนี่ยเขาข้นขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ซึ่งเราจะใช้ไฟอ่อนในการคนกะทินะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลย เราจะไม่ให้กะทิเดือดเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน คนมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มมีความหนืดขึ้นแบบนี้ ก็ถือเป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ก็ให้เราปิดไฟแล้วก็นำเขาไปจัดเสิร์ฟกับฟักทองได้เลยนะคะ อย่าให้หนืดจนเกินไปนะ ไม่งั้นเวลาที่เขาเย็นตัวแล้วเนี่ย เขาจะมีความเหนียวแล้วก็แข็งไปเลยนะคะ นำกะทิมาราดบนฟักทองเชื่อมของเราเนี่ย ใครชอบความมันความเค็มนิดๆเนี่ย ก็สามารถใส่เยอะๆได้เลย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ คอเลสเตอรอลนิดนึงนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูฟักทองเชื่อมของเราในวันนี้ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ จากที่ดูตามคลิปมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะรับรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่ามันทำไม่ยากเลย อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อย แล้วก็มีเทคนิคนิดๆที่สวนครัวนำมาบอกเพื่อนๆ ก็จะทำให้ฟักทองของเพื่อนๆเนี่ยสวยแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ